พ่อจ๋าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะมาเยี่ยมมายามพ่อบ้านเฮา94เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ
ครับ
มาเป็นกำลังใจให้คุณพ่อเนาะค่ะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะตอนนี้ได้หัดย่างได้แล้วเนาะพ่อเนาะ
อันนี้จำไม่เท่าจำไม่เท่ายัง
ย่างได้แล้วเนาะค่ะ
ไปใช้ก็ได้ว่าจะมีไม่เท่าไปนั่น
ค่ะ <laughs> ค่ะกำลังสิ
เดี๋ยวก็ว่างไม่เท่าแล้ว
ค่ะเดี๋ยวก็ว่างไม่เท่าแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะหมอเส้นหมอเอ็นหมอดาวเพิ่นเป็นจังไดพ่อเขาท่า
บีบดีอยู่
ค่ะ
มันเป็นบีบเส้น
ค่ะ
บ่ได้นวดอันอย่างเขาว่าคลายเครียด
อันนี้คือคัดเส้นที่เป็นเลยมันบ่พ่อ
เอาเส้นออกเส้นนี่
อืม
แต่เส้นมันจมมันคัด
อืม
แต่สมัยตะกี้กะไม่ใหญ่อยู่นี่ละ
อืม
แกก็มาเรียนน้ำย่ายอยู่นี่ละ
อืม ค่ะอืม
กับเมื่อประเทศไทยก็มาหาแต่เพิ่นนี่ละยาย
โอ้ค่ะ
แม่ไม่ใหญ่ยอดเฮานี่ละ
ค่ะค่ะโอ้ก็ย้อนเพิ่นได้เก่งเนาะพ่อเนาะ
อ่า
อืม
ห้อยกันผู้ซับออยไข่เพิ่นแล้ว
ค่ะอืม
เพิ่นดึงเส้นดึงเอ็นออก
อืมแต่ว่าบัดโล่งแล้วให้ว่าย่างได้เนาะพ่อเนาะ
เศร้าเนาะเพิ่นหลายคนอยู่
โอ้ค่ะ
อย่างไรนะเพิ่นหลายคนอยู่พวกที่เส้นเอ็นนี่
อืมค่ะ ค่ะเนี่ย
ก็เพิ่นเป็นคนเว้ารู้แน่ละ
ค่ะ <laughs> เว้าเก่งในจักหน่อยเนาะพ่อเนาะ
ฟังเอา เว้าเก่งฆ่าบ่ได้ดอก
เว้าเก่ง ค่ะเว้าเก่ง หาเงินเลี้ยงครอบครัวเนาะพ่อเนาะ
ให้ว่ามีแต่เพิ่นน่ะเป็นเสาหลักที่ครอบครัวเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะให้ว่าเพิ่นดึงเส้นนี่ตุ๊ดเลยแม่นบ่พ่อตอนที่สินั่นค่ะ
อ่าอ่า อ่า
ให้ว่าดุเดือดเลยเท่าไปเนาะให้ว่ากี้เส้นที่เป็นเนาะพ่อเนาะ
ดีเยอะ ดีอยู่ดีอยู่
ค่ะ จี้เส้นที่เป็น ค่ะพ่อบ้านเฮาเกาซี่ก็สิได้ไปเฮ็ด YouTube ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไวๆนี่ล่ะค่ะกำลังย่างได้แล้วค่ะตอน
อยากไปขึ้นฮอดพี่น้องหลาย
ค่ะ
อยากไปเยอะนี่
ค่ะนี่ล่ะค่ะพี่น้องคะที่บ่เห็นทางคลิปของพ่อบ้านเฮาเกาซีเนาะค่ะเนาะ
ปีหนึ่งคักๆโอ
ปีหนึง้เต็มๆที่พักรักษาตัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ย ปีกว่า
ค่ะ
อยากไปใจสิขาด
ค่ะ
ลูกสาวมายามก็ดีใจ
ค่ะ บทสิวูบมันวูบไปซื่อๆเนาะพ่อเนาะ
ดีใจแฮง อ่า
นี่ล่ะคนเฮาเนาะ
สิไปหาตัวดีให้ FC อยู่โนนสูงราคา
ค่ะ
แต่ลุกขึ้นมาใส่กางเกงยืนซื้อนี่ละ
ค่ะ
กระบูมลงไปเลย
ค่ะ1 ปีเต็มแล้วเนาะพ่อเนาะ
ปีกว่า
ค่ะปีก็
หัวเมียขึ้นกับยางบ่ได้เลย
ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็
ไปไทยก็บ่ได้ไปน้ำหมูดอกพี่น้องเดี๋ยวนี้
ค่ะนี่ละ
ตัวดีก็จะลืมเด้อคันเลขมีเก้ามีสองคือเก่าเอาศูนย์ใส่
ค่ะมี9มี2เอา0ใส่เพิ่นว่าเนาะพ่อว่า
จะลืม
ค่ะ
เลขลับกองสลาก
ค่ะเลขลับกองสลากเนาะค่ะพ่อเนาะ
มีสองมาติดตลอดเด้อสองกับเก้า
2
สองกับเก้ามา
ให้ว่าเฮาเอาเป็นตัวเด่นเลยเนาะพ่อเนาะ 290
สองสองกับเก้า ศูนย์เก้าเก้ามีเจ็ดกับหามานำ
โอ้มี7กับ5มาด้วย
แต่ว่าเลขอัน902นี่ มันเป็นสามตัวนี่
3ตัวนี่
ของกองสลากงวดว่าคันก็ถือ
ค่ะของกองสลากเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น เลขวงในเขา
ค่ะเลขรับวงในนะคะ เลขลับวงใน
อยู่นี่ก็มีแต่เขียนซับในข้างฝาล่ะ
ค่ะ ใช่ <laughs> มีแต่ตัวเลขเลยค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะเดี๋ยวอีกบ่โดนอีกไม่นานเกินรอเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็จะได้เห็นผลงานทางพ่อบ้านเฮา94เนาะค่ะ
เขียน
เพิ่นสิได้ ออกไปทำคลิปทำข่าวฝากตอนเนาะค่ะ902บ่พ่อ
902
902แล้วก็57เนาะพ่อ
295 297
295
297
297ค่ะอ๋อค่ะเลขฝากตอนเนาะค่ะอีกบ่นานเกินรอก็สิเห็นผลงานพ่อบ้านเฮา94เนาะค่ะเพราะว่าคุณพ่อเพิ่นก็กำลัง หัดย่างแล้วค่ะ
บ่ได้ส่งคลิปปีเต็มๆ
ปี <laughs> เต็มๆแล้วนะคะที่บ่ได้ไปถ่ายทอด ไปถ่ายทำรายการเนาะค่ะคุณพ่อพักรักษาตัวอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางค่ะฝากไว้พิจารณาฝากไว้แนมค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมาเยี่ยมมายามคุณพ่อนะคะมาเป็นกำลังใจให้พ่อบ้านเฮา94นะคะพี่น้องค่ะ นี่นะคะเลขลับวงในฝากตอนนะคะพี่น้องค่ะ902 295 297ค่ะพี่น้องห้าเฮงห้าปังห้าดังไปน้ำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
หาได้หาได้
ห้าได้ห้าโชคห้าหมานค่ะ
บ่มีเลขรางฝากต้อน
เอาแต่บนเลยมันพ่อเอาแต่สามตัว
เอาแต่สามตัวบนโลดมันจะได้หลาย
สามตัวรวยเลยเนาะพ่อ
มันจะได้หลาย
ค่ะ <laughs> สามตัว
เลขรางบ่มีใช่ไหม
ค่ะ เอาค่ะ วันนี้คุณพ่อกันนี่ละค่ะวันยางคุณพ่อเนาะค่ะหัดยางเข้าห้องน้ำห้องใน
มองดึงมองลูก
มองลุกค่ะ ค่ะใกล้แล้วค่ะ
ผู้นาคเราเฮ็ดให้
ปูนาคกันว่าอีพ่อปูนาคมหาลาภมาเฮ็ดบ่พ่อ
เฮ็ดให้
โอ้ค่ะค่ะเขาทาอีพ่อเพิ่นกะ พี่ชายของปูนาคมหาลาภเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเพิ่นคอยดูแลตลอดเนาะค่ะคอยห่วงคอยใยตลอดเนาะค่ะ อีกบ่นานเกินรอเนาะพ่อสิได้เห็นผลงานเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
ค่ะอีกไม่นานเกินรอเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเพิ่นย่างหันย่างแข็งแรงแล้วเพิ่นก็สิได้ ไปทำคลิปทำข่าวตามตัวดีตัวเด็ดฝากตอน FC คือเก่าเนาะค่ะพ่อบ้านเฮา
ขึ้นฮอดอยู่ขึ้นฮอด FC อยู่
ขึ้นฮอด FC ค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะคุณพ่อค่ะเป็นกำลังใจให้คุณพ่อบ้านเฮา94นะคะให้
มีหลายหม่องอยู่หลีกแนวทางอยู่นี่หลายหม่องเดี๋ยวนี้เพิ่มขึ้นมาหลายแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็สิได้พาทางลูกนี่แหละลองคือเก่าหั่นล่ะ
ค่ะเดี๋ยวจะได้พาไปซิ่งเนาะพ่อเนาะ
แม่น
<laughs> ตามคลิปตามข่าวเฮาเนาะพ่อ
คุณฮอดป้าเห็ดคุณ
รุ่น <laughs> รุ่นนนฟ้าเฮ็ดเนาะพ่อ ค่ะนี่ละค่ะจากหมอ ดาวเนาะค่ะจับเส้นขันเทพเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเพิ่นก็ได้มา นวดเนาะค่ะมาจับเส้นคลายเส้นเนาะค่ะเส้นหยังก็เพิ่นว่าพ่อตรงสะโพกเฮาเนาะ ค่ะเพิ่นดึงเส้นออกให้
เพิ่ นสิรู้จักเส้นหมดในตัวเฮานี่
ค่ะ
ถ้าเป็นว่างไหนเพิ่นสิเอาว่างหันโลด
แปะไข่นะพ่อเนาะ
แม่
อดเอาแต่ว่ามันก็เศร้าพี่น้องค่ะอดเอา
จับดึงตกออกรถ
ให้ว่า จากที่แรกนี่ย่างบ่ได้เลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะคุณพ่อนี่ย่างบ่ได้เลยเอาบัดนี้ย่างเข้าห้องน้ำอิหยังเองได้เบิดแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
พอเดี๋ยวเจ้าของได้รถแล้ว
ซอยเหลือตัวเองได้เบิดละค่ะ นี่นะคะเขาห้องหมอเส้นขันเทพเนาะพ่อเนาะ ก็เรียนมาจากคุณยายมันบ่พ่อคุณยายบ้านเฮาคุณยายเฮาเนาะพ่อเนาะ
เนี่ย ครับ
ค่ะโอ้ก็เป็นนี่แหละค่ะเรื่องของโบราณเนาะพ่อเนาะเป็นหมอเส้นหมอเอ็นสมัยโบราณเพิ่นเก่งอีหลีเด้เนาะพ่อ
เนี่ยเขาเจ้าจับเส้น
ค่ะ ค่ะ อืม
เขาเจ้าว่าได้บีบคลายเครียด
อืม ให้ว่าเจาะตรงที่เส้นเฮาเป็นเลยเนาะพ่อ
เขามองเป็นเลยเขาเจ้าถึงจักว่าเส้นตัวนี้มันเป็นเส้นตัวหลัก
อืม
เส้นตัวหลักเส้นตัวยึดในตัวเฮานี่
ค่ะ
ตัวใดมันพาเฮาไปเฮาอยู่
ค่ะ
เขาเจ้าสิแก้ว่าหันหมด
อืมค่ะอ๋อค่ะเอาวันนี้ก็ให้คุณพ่อหายไวๆสิได้พาลูกพาหลานไปทำคลิปทำข่าวต่อเนาะค่ะ
ครับครับ
ค่ะขอบคุณคุณพ่อบ้านัเฮาค่ะ
คร บครับผม
ขอบคุณ FC แฟนช่องสุขุสุคนที่บ่ทิมบ่ป๋าบ่ราบ่ไร่นะคะพี่น้องค่ะมาเป็นกำลังใจให้ทั้งช่อง พร พารวยนะคะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่โชคดีเมื่อวานนี้ก็ดีใจนำเนาะค่ะ สำหรับ FC แฟนช่องนะคะที่อยากได้วัตถุมงคลเนาะค่ะของปู่สามพันตาเนาะค่ะพี่น้องค่ะปู่บอกบ่ต้องล่อหอด วันที่1กับวันที่16เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮาเอาไปตั้งแต่วันจันทร์พุธศุกร์นะคะพี่น้องค่ะจันทร์พุธศุกร์นี่ มื้อละ 20,000เนาะค่ะพี่น้องค่ะ3 มื้อได้เอาแบบน้อยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จันทร์พุธศุกร์เนาะค่ะมื้อละ 20,000 หรือ 30,000 อาทิตย์หนึ่งมี3 มื้อ เฮาก็สิได้มีทุนไว้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นความโชคดีของแอดมิน พร พารวยเนาะค่ะซึ่งครูบาอาจารย์ดังๆเจ๋งๆก็ได้เดินทางมา เยี่ยมมายามนะคะมาขอพรจากปู่ใหญ่เฮาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ขอสิ่งหนึ่งประการใดที่บ่ผิดต่อกฎหมายบ้านเมืองพันสำเร็จแน่นอนนะคะพี่น้องค่ะปู่ใหญ่เทพประทานพรนะคะพี่น้องซึ่งปู่ใหญ่เฮานี่ ยังขาดกีบบัวเนาะค่ะก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC แฟนช่องนะคะตอนนี้จองมา2 กีบแล้วค่ะพี่น้องค่ะสิได้กีบบัวเพิ่นก็สิสง่างามเนาะค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะเฮาสิเลี้ยงกีบบัวไป นะคะเฮ็ดให้เพิ่น ก็สิงามเลยค่ะพี่น้องค่ะองค์พระก็ได้เจ้าภาพทาง ไอ้พระเกศนะคะพี่น้องค่ะพระเกศนี่ได้เจ้าภาพทางตลาดหนองไผ่นะคะพี่น้องค่ะขอนแก่นเฮานะคะแอดกะกราบขอบพระคุณเจใหญ่ใจสปอร์ตทาง ตลาดหนองไผ่ขอนแก่นนะคะพี่น้องเด้อกับ พี่น้องสุขุสุคนที่ทางขอนแก่นเนาะคะได้ร่วมบุญมาเนาะคะพี่น้องเนาะค่ะขอ ให้บุญหนุนนำครอบครัวพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะ ร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณนะคะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะมาสู่ บัดนี้กะโอ้ยเว้าให้จบนะคะพี่น้องเนาะ FC ที่ถามมาว่าแอดนะคะ ปู่สามพันตาเพิ่นว่าบ่ต้องรอฮอดวันที่16วันที่1เฮาก็รวยก่อนได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับ FC แฟนช่องนะคะ ที่อยากได้ของวัตถุมงคลของปู่สามพันตานะคะ ซึ่งฟันเด็ดนะคะ มาหาแอดวันจันทร์ ก็ได้แจกคนละ2-3 หมื่นไปนะคะพี่น้องเนาะฟัน38ตัวเดียวออก38นะคะเลขลาว ปู่สามพันตานี่สิค่อนข้างแบบแม่นเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะเลขลาวนี่เป๊ะเลยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยก็ดีใจอยู่ค่ะพี่น้องค่ะเมื่อวานนี้ก็ได้รับทรัพย์เต็มๆนะคะพี่น้องเนาะค่ะบัดนี้ สำหรับ FC แฟนช่องนะคะที่อยากเข้ากลุ่มแนวทาง ฮานอยลาวนะคะพี่น้องเนาะฮานอยลาวเข้ากลุ่มฟรีบ่คิดเงินแต่อย่างใดเด้อค่ะพี่น้องเด้อไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะคะเข้ากลุ่มฟรีบ่ว่าสิเป็นหุ้น หวยหุ้นนิเคอิหุ้นต่างประเทศไต้หวันเวียดนามยังก็ว่ากันไปนะคะพี่น้องเนาะมีเข้ากลุ่มทุกจันทร์ถึงศุกร์นะคะหุ้นมีถึงจันทร์ถึงศุกร์ ฮานอยลาวมีให้ทุกมื้อนะคะทุกรอบนะคะพี่น้องคะจังใดก็ ฝากไว้พิจารณานะคะพี่น้องเนาะ